ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านที่มือแล้วเลยครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Miking Channel แล้วนะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ ดูนี่ นี่คือ มันเป็นอะไรนะเหมืองเอ้าจะมืดแล้วแหละเพิ่งเปิดคลิปเอง อันนี้ผมก็ได้สร้างนอกรอบเอาไว้นะครับ ก็มีสร้าง ตกแต่งพื้นตรงนี้แล้วก็นี่แหละ ก็เชื่อมเพราะว่ามันไกลมากนะต้องเชื่อมประตู Nether นะ มันไกลมากๆเลยแหละ ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นหรอกนะแต่มันก็ไกลอะ่ะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นบ้าน ของเรานะฮะเรียกว่าบ้านได้นะนอนเข้าไปเลยนะรอเช้านะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาขุดเหมืองกันนะครับปุ๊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 บนะครับ อันนี้ก็มีทางตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีประตู Nether เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น biome ภูเขานะครับ ก็คือถ้าจำได้นะครับ EP 4เราจะมีเหมืองไว้ ที่เป็นขุดลงไปเป็นบันไดนะครับ แต่เราตรงนี้นะฮะ เราจะมีเพิ่มนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะขุดลงไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะขุดลงไปเลยนะฮะ เราก็จะขุดลงไปนะฮะ ตรงนี้มันมืดมากนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะขุดลงไปให้ถึง Y5 นะฮะ โอเคนะฮะ ขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เรายังไม่เจออะไรเลยนะฮะ ขุดลงมานี่นะ แล้วก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ โดยไม่สนใจอะไรนะฮะ เราจะขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ เจอเหล็กแล้วนะฮะ แล้วก็ขุดนะฮะ ไม่ต้องรออะไรนะฮะ ขุดเหล็กนะฮะ อันนี้นะครับผมก็มีไอ้อันนี้นะครับ efficiency V นะครับ Silk Touch Unbreaking นะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ นะฮะ ไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ชวบขุดลงไปแล้วก็ไม่รู้จะอุดไว้ทำไมนะฮะ pickaxe แตกนะฮะ เราจะขุดลงไปถึง bedrock Y5 นะฮะ โอเคนะฮะ <laughs> ปักท็อตนะฮะ ใครกดชักโครกฮะ เฮ้ย เจอถ้ำนะฮะ ไม่เจอ monster เหรอฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ ตรงนี้อาจจะมี monster ก็ได้นะทัดหมดนะ เดี๋ยวเรา ประจนภัยในเหมืองนี้ก่อนนะฮะ หรือว่าไม่ต้องดีฮะ ผมว่านะครับ เดี๋ยวผม ไป ประจนภัยในเหมืองนี้นอกรอบดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราขุดตรงลงไปต่อนะฮะ โอ้ตอนนี้โอ้เรามีไม้นะฮะสุดยอดไปเลยนะฮะ ค้ามาเยอะๆเลยนะฮะ ปักท็อตไปนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะขุดถ่านไปก่อนนะฮะ ป้าบอย่างนี้นะฮะถ่านหมดนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไปขุดตรงนี้ต่อก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามานอกรอบนะครับนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้นะครับว่าจะนะฮะไปทำไม ปิดเราจะขุดลงไปตรงไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ อ่า ฮะ ปักท็อต ปิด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  ปิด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 ดิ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  ปิดนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แล้วก็จะขุดลงไปตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเราวางเกินนะฮะ โอ้มืดมากนะฮะ ปิดไปเหมือนเดิมนะฮะขุดลงไปต่อนะยังไม่เจอบ้าอะไรเลยนะฮะ ขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคฮะระหว่างผมขุดนะครับ เขาไม่ได้จ่าย เป็นอัปตะค่ะ เอ้ย เราถึงไหนแล้วนะอ้าวกด screenshot เถอะ โอ้49เองเหรออีกไกลเลยนะฮะ โอเคนะครับเราขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างทางเราไม่เจอปลาอะไรเลยนะฮะ ใช่ไหมปักท็อตนะฮะไปต่อ ลงไปเรื่อยๆผมขุด4บล็อกเพราะอะไรนะฮะ ผมขุดเพราะว่าจะได้วางบันไดแบบไม่ต้องขุดนะคะ โอเคนะฮะ ก็แล้วตัดไปตอนอยู่ข้างล่างเลยละกันนะฮะ Pickaxe พังนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ pickaxe เราก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องลงไปอีก 30 บล็อกนะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปก่อนละกันนะฮะ อ้าว อะไรครับเนี่ย โอเคนะฮะ เราขึ้นไปก่อนนะฮะ ไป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  ก็จะคราฟเพิ่มนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เผาอันนี้ เผาไปเลยนะ ชาแวบ เก็บไปก่อน โอเคนะ แล้วก็มี obsidian ด้วยนะคะ เราเก็บ obsidian ไปก่อนนะคะ ขุดไม่นานนะ เพราะว่า efficiency 5 นะ เราขุดลงไปกันต่อเลยนะครับ อีก 30 ชั้นนะฮะ ยาวๆไปฮะ เอ้ย เสียงช่างน่ากลัว ได้ยินเสียงร้องไห้เลยนะฮะ พอดีว่าเสียงมันแบบ มันฟีดอย่างเงี้ย โอเคนะ เราขุดลงไปต่อนะ อีกไม่กี่บล็อกนะฮะ หรือเปล่า อีกประมาณ 10 บล็อกนะ อีกประมาณ8บล็อกนะฮะ7บล็อกนะฮะ6บล็อกนะฮะ3เชลีนะฮะ แล้วก็อีก5บล็อกนะฮะ ปักทอดฮะอีก4บล็อกนะฮะ อีก3บล็อกนะฮะ อีก2บล็อกนะฮะ อีก1บล็อกนะฮะ ไม่ต้องแล้วนะ มันถึงวายหรือเปล่า โอเคอ่าฮะ อย่างนี้ อะไรเนี่ย โอเค ปิดไปได้เราก็จะทำแบบเดิมนะครับเราขุดลงมาถึงนี่แล้ว เราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่า pickaxe เราจะพังแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะขุดไปเรื่อยๆนะฮะอ้าว pickaxe เราพังแล้วนะฮะเราก็ขุดต่อไม่ได้แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะขุดไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าเรามีไม้นะฮะ ฝากโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ครับ pickaxe สัก2อันนะฮะ1 2นะครับ ไปต่อเลยนะฮะ ไปนะครับไปนะครับ ไปต่อโอเคป่ะฮะโอเคนะครับไปนะครับ ไม่เจออะไรเลยนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่มันไบโอมภูเขาจริงปะเนี่ย ถามจริงถามจริง ถามจริง ฮัลโหล ไม่เจออะไรเลย อู้เจอเหล็กอีกแล้วเหรอ โปะไปนะ ไปนี้นี่ โอเคนะเราก็จะทำแบบเดิมโอ้ เราก็จะทำแบบเดิมนะ ก็คือ ตรงเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะขุดไปเลยครับ ขุดไปเรื่อยๆนะขุดเป็นก้างปลานะฮะ เหมือนโอ เค โอเค มา อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเจอท่านเจอท่าน ไม่เจอไดมอนด์ไม่เจอไดมอนด์เลย ปุ๊บชวบชวบชวบ ขุดไปเรื่อยๆนะ โอเค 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 อ่าฮะ ตอนนี้นะฮะเรายังไม่เจอ pickaxe fortune เลยนะฮะ ก็คือมัน enchant ไม่เจอเลยนะ มีแต่ fortune 2แล้วผมก็ไม่เอานะ เพราะว่าขุดไปมันแบบแทบจะไม่ได้ประโยชน์เลยอะ คือส่วนใหญ่แบบประมาณ 60% อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ประมาณ 70 เลย ให้ 70 เลย มันได้1 หรือไม่ก็เอาไป 90 เลยได้1แน่นอนนะฮะ ตรงนี้มี redstone เราขุดถ่านให้หมดก่อน มันช่างเยอะซะเหลือเกิน ถ่านนี่ เรายังไม่ขุด redstone ละกันนะ หรือว่าจะขุดลงไปเลย ขุดไปเลยละกัน นะฮะ โอ้ ถ่านอีกแล้ว เฮ้ย ถ่านเยอะจังเลย จากคลิป EP 4นะฮะ เราขุดแบบนี้นะฮะ เราก็ได้ diamond ไปเลยนะ โคตรสุดยอด ทำได้ยังไง ตอนนี้เราก็มี diamond เต็มห้องแล้วนะฮะ หมายถึงว่า diamond ore โอ้ยยังไม่หมดอีก diamond ore เต็มห้องแล้วนะ เพราะว่าผมมี silk touch silk torch นะ silk torch เราก็จะขุดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ขุดไปอีกนะฮะ ทำไมเราไม่เจอครับ เราไม่เจอ diamond นะ เราไม่เจอ diamond อ๋อ เราไม่เจอ diamond อีกนานไหม อ๋อ เราขุดไปนะฮะ ปับปับปับ เราขี้เกียจขึ้นไปเอา pickaxe เหล็กนะ เราก็เลยจะทำอย่างนี้แหละ บล็อกสีส้มหรือชมพูหรือแดงไม่รู้นะ แต่มีสีดำอุ้ย ไปไปไป pickaxe แตกไปหนึ่ง เราจะใช้2 pickaxe หินใน1แถวนะฮะหนึ่งหนึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะคะ เสียงอีลี่ อีลี่นะคะ อีลี่น้อยนะคะ อีลี่น้อยนะ E ไม่รู้นะ A E หรือ E A แล้วก็ R I E แล้วก็น้อยนะคะ อีลี่น้อยนะคะ เสียงอีลี่นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะมีมาทำไม เฮ้ย ไม่เข้าใจจริง ตอนนี้เราเข้าจะ craft stick นะฮะ มาชวบวาบชวบวาบปั๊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 บโอเค น่าจะเยอะเกิน โอ้ ถ่านอีกแล้ว ถ่านอีกแล้ว ถ่านอีกแล้วเลย ชวบชวบไปต่อฮะ ไปต่อ ถ่านอีกแล้ว โอ้ถ่านเยอะจังถ่านเยอะจุง ตรงนี้น่าจะไปต่อฮะ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆอ่ะ เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อยนะ แต่ว่าเราเมื่อยตาเพราะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ เราไม่เหนื่อย เราเมื่อย แต่เราไม่เมื่อยตาเพราะเรามี off touch เราไม่ได้จ่าย โอ้ redstone อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย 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 ขุดไปเรื่อยๆนะ ไป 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 ไปเรื่อยๆ redstone อีกแล้วปับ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 โอเค ทำไมไม่เป็น diamond เปลี่ยน redstone เป็น diamond นี่รวยเลยนะจริงๆ คืออ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไป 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 ไม่เจอ diamond ไม่เจอ diamond ไม่เจอ diamond เลย อะไรกันเนี่ย ทำไมเราไม่เจอ diamond EP 4เราขุดมาไกลไหม น่าจะไกล ค่อนข้างไกลอยู่นะ แต่มันควรจะเจอแล้วสิตรงนี้โห ไกลขนาดนี้แล้วยังไม่เจออีกอ่าฮะ อ่าฮะ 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 ไป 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 gravel อ่ะ What the heck ไม่ต้องปรับ โอเค ขุดออกมา ไปต่อ ไปต่อ เอออ๋อ นึกว่าอะไร เหล็กนะเมื่อกี้ เหล็ก เหล็ก อ่าฮะ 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 pickaxe เราจะพังแล้วชวบชวบชวบเอาไม่นะ ไป ไป อ่ะเฮ้ย หมดหรือยัง โอเค หมดแล้ว pickaxe เรานี่แหละจะหมดแล้ว ไม่เจอ diamond เลย อะไรวะเนี่ย อย่าพึ่งพัง อย่าพึ่งพัง อย่า pickaxe อย่าพึ่ง มา โอเค คงจะไม่เจอแล้วแหละนะ ปับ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  copper โอเคตกครับเราอยู่นี่ ช่องแวบ ช่องแวบ หนึ่งอันสองอัน โอเค แล้วก็คลิปนี้นะคะก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะไป ก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้มาทำตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านเราก็มีเราอาจจะไปขุดที่บ้านนะฮะแต่ผมว่าตรงนี้อาจจะมีอะไรเยอะกว่านะ หรือเปล่ามันไม่มีอะไรเลยในรูนี้ รูอื่นอาจจะมีนะฮะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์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 ไม่มานะ แล้วก็ ผมอยากได้ fortune มากนะ ใครมี trick อะไรก็เสนอมาได้เลยครับ ผมเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ